สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้มีสินค้าใหม่ล่าสุดเลยครับ เป็นมีดเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เป็นเขาเรียกว่า มีดคอม้าครับ มีดคอม้า บางคนก็เรียกว่าหัวพญานาค <laughs> แต่แต่ว่าบางคนก็เรียกว่ามีดคอม้า แต่โดยปกติเขาจะเรียกคอม้าซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกับพร้าหวดนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่า ตรงปลายหัวก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับ อ่า นะครับ ราคานะครับ ตัวนี้น้าตี๋เพิ่งไปดีลกับ ร้านขายส่งมานะครับน้าตี๋เพิ่งไปดีลจบมาสดๆร้อนๆหมาดๆเลยครับ ก็ได้ส่วนลดลงมาครับน้าตี๋ก็จะมาขายครับ จากพร้าหวดน้าตี๋ขายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่มีดคอม้าน้าตี๋ขายเล่มละสองร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ มีดคอม้าใหญ่ๆยาวๆโค้งๆนะครับ ด้ามบ้องเหล็กต่อด้ามได้นี่นะครับ ราคาสองร้อยบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มามาดูสเปคของตัวมีดกันครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก ใบเลื่อยตัดหินครับ เหล็กใบเลื่อยตัดหินนี่ครับ เห็นร่องตรงนี้ไหมครับ นี่นี่คือร่องของใบเลื่อยตัดหินนี่ก็ร่อง อ่า เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำ ความยาวของใบมีด วัดจากคอด้ามตรงนี้ครับ มาจนถึงปลายมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว หรือ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งครับ ยาวมาก ส่วนความกว้างครับ ความกว้างอยู่ที่ สามจุดแปด นิ้วครับ สามจุดแปด นิ้ว แต่ช่วงที่ใช้งานจริงๆนะครับ จะอยู่ประมาณ สาม นิ้วครึ่ง อ่า สาม นิ้วครึ่งหรือ สามจุดห้า นิ้วครับ นี่ ถ้าวัดตรงปลายนี่นะครับนี่ สามจุดแปด นิ้ว แต่ถ้าลดลงมานิดนึง จะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว ดูครับ คมดีมากนี่ครับ เหล็กใบเลื่อยตัดหินเล่นง่าย ชุบง่าย ด้ามบ้อง นะตัวนี้เชื่อมติดให้เรียบร้อยครับ การบ้องแตกนะ กันไว้ มาดูครับ ด้านหลังของบ้องครับ เจาะรูครับ เอาไว้ตอกตะปูหรือขันน็อตนะครับ เวลาเราต่อด้าม เวลาเราต่อด้ามไม้ แนะนำเป็นด้ามไม้ไผ่จะดีกว่านะครับ ดีที่สุดนะ เหนียวและแตกยากนะ ด้ามไม้ไผ่ เหลาเหลาแล้วใส่เข้าไปครับ แล้วก็ ตอกตะปูดีกว่าครับ ขันน็อตก็ยากครับ ตอกตะปูง่ายที่สุดครับ เหล็กสองครับ เหล็กสองหรือเหล็กสามเบียดเข้าไปได้เลยครับ นะ นี่มีดคอม้า ต่อด้ามปุ๊บเนี่ยใช้งาน โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นที่สูงกิ่งไม้เถาวัลย์พงหญ้าได้หมดครับ กิ่งไม้ใหญ่ๆนี่ก็ได้แต่ระมัดระวังตรงปลายหน่อยนะ ตรงปลายหน่อยเพราะว่าเขาตีนะครับ ตียืดจนบางนะ ปลายนี่ตียืดจนบาง ถ้าใช้งานเขาเรียกว่าสุดปลายมือแล้วก็โดนตรงส่วนนี้ครับ มีเปอร์เซ็นต์หักนะครับ มีเปอร์เซ็นต์หัก อ่า นะ น้าตี๋ก็แนะนำจุดอ่อนของเขาให้นะ โอ้ ถูกมาก สองร้อย บาท โอ้โห สองร้อย บาททำไมถูกจริงๆครับ แล้วเก็บเงินปลายทางดูนี่สิครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะ สองร้อย บาทนะ แพ็คก็แพ็คยากดูครับ ดูการแพ็ค จะแพ็คยังไงล่ะเนี่ย นะ แพ็คยาก ค่าส่งแพงแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง แต่ไม่เป็นไรสำหรับ เอฟ ซี น้าตี๋ครับ จัดไปครับ ตามคำเรียกร้องครับ นี่ อ่า มีดการเกษตรนะครับ สนใจทักทายมาได้ครับ มีดคอม้า สองร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง สวัสดีครับ